ช้มากี่ปีแล้วนะพี่
ใช้มา
สามปีแล้วเนาะ
สามปีสามปีกว่าแล้วครับ
สามปีเต็มสามปีกว่าด้วยนะครับ
ประสิทธิภาพในความนี่คืออยู่แถวหน้ามาตลอด
ครับผมนี่ฮะ โอ้ เหลืออีกสามร้อยตัวนะครับวันนี้ออกหมดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เรา
อืม
งดอาหารแล้วใช่ไหมครับพี่โต
ครับเนี่ยกำลังจะงดอาหารตอนนี้คือ
กำลังจะงดอาหารแล้วเนาะ
อาหารจะหมดแล้ว
เขาเขาให้งดทั้งหมดกี่ชั่วโมงพี่ก่อนก่อนจับ
เอ่อสิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมง ดูลักษณะโอ้โห สีอมชมพูเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเดินมาดู ข้างหลังต่อ
ได้ครับ
เนี่ยดู
นี่ โอ้โหบึกเลยนะเนี่ย
มันใหญ่ ร้อยร้อย
ลุ่มร้อยห้าหรือเปล่าพี่
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
ใหญ่มากขอบอก นี่อ่ะดูใหญ่มากเลยนะครับ นี่ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากรู้ว่าโตทันใจใช้แล้วเป็นยังไงนี่ดูเลยนะครับวันนี้เรามีรีวิวให้ดูเลยนะครับรีวิวจากผู้ใช้จริงด้วยนะครับอันนี้เราต้องขอขอบคุณพี่โตด้วยนะครับจากจังหวัดพัทลุงนะฮะวันนี้พาให้เรามา
อืม
ชมถึงที่เลยนะครับผมนี่ดูแต่ละตัว กินอิ่มนอนหลับวันนี้จะพร้อมย้ายบ้านแล้วนะครับวันนี้ พร้อมย้ายบ้านแล้วนะครับวันนี้เลยสั่งงดอาหารแล้วนะฮะตอนนี้
นี่ดู นี่ผมว่าเฉลี่ยทั้งเล้าตอนนี้ไม่ต่ำจากร้อยยี่สิบกิโลแน่เลย
โอ้โห ครับผม
ปิดเล้ามาคือไม่ต่ำจากร้อยยี่